สวัสดีตอนเช้าวันนี้สดใสนะครับ วันนี้สดใสมากเลย แดดออกก็ช่างน่าเสียดายเล็กน้อย แต่ว่าวันนี้เราจะเดินทางออกจากเช็กนะครับ สถานีต่อไปเป็นออสเตรียนะครับ เราก็ รอดูกันว่าเป็นยังไงเนาะ นะครับตอนนี้เราก็มากินที่ป๊อปอายรอบหนึ่งครั้งสุดท้ายในชีวิต <laughs> ไม่ใช่หรอกมั้ง ไม่แต่ว่ามันไม่รู้ว่าป๊อปอายมีที่ไหนบ้างแล้วไงก็นี่ deluxe spicy burger ส่วนเจนก็กินเหมือนเดิม ใช่ไหมเจน
ใช่เหมือนเดิม spicy ค่ะ
โอเค ก็นั่นแหละครับ นี่นะครับ เราเดินออกมาจากที่ ป๊อปอายแล้วป๊อปอายเมื่อกี้ก็กินไม่หมดเพราะว่ายังไม่หิวขนาดนั้น แล้วก็เจอ Christmas market เมื่อวานยังไม่มีเลยตรงเนี้ยใช่ไหมใช่ใช่ใช่ มีของอะไรเต็มเลยแต่ว่า คงแค่เดินดูแต่ว่าไม่ซื้อกินดีกว่า โอเค เพราะว่าเรามี ก็มีเป๋าลากไปด้วย อืม อืม เราก็กลับมาที่สถานีแล้วนะครับ ก็เตรียมตัวขึ้นรถไฟอีกชั่วโมงหนึ่งนะ พอแต่พอเราไม่รู้จะไปซื้อหรือว่าไปนั่งที่ไหนอะไรยังไงดี ดูนี่หน่อยละกัน อันนี้ก็เป็น โมเดลของสถานีเนี้ย ที่เป็นเลโก้ทั้งอะทั้งอันเลย สุดยอดเหมือนกันนะ ตรงนี้คือสถานีใช่ไหม พราฮาคาลาวินิ <laughs> อะไรสักอย่างอ่านไม่ออก ตรงนั้นก็เป็นตัว สถาตัวแพลตฟอร์ม แต่ว่าแพลตฟอร์มจริงๆมีเยอะกว่านี้ แล้วก็ข้างหน้าก็เป็นแบบ มี เฮ้ย มันไม่เหมือนเนี่ย อันนี้แบบเก่าแน่เลยอ่ะ เพราะว่าของใหม่มันเป็นแบบ เป็นกระจกหมดเลย นี่นะครับก็ departure โอเค เป็น อาร์ เจ หนึ่งศูนย์สามห้า ไปบูดาเปสต์ แพลตฟอร์ม ห้า เอส โอเค ไปกัน โอเค ตอนนี้ก็มาถึงที่เวียนนาแล้วนะครับ นั่งรถไฟไปเมื่อกี้ประมาณ สี่ ชั่วโมง รถไฟไม่ก็ไม่ได้ก็ delay นิดนึง สิบห้า นาทีเอ้ยครึ่งชั่วโมงก็ ไม่ได้แย่มากแต่ตอนนี้ก็ต้องไปหาทางไปโรงแรมก่อนละ นี่นะครับก็คือสภาพรถไฟที่เรามานะครับ ก็จะมีคนยืนอยู่ข้างหน้าตลอดเลยเท่มาก ใส่เสื้อสีชมพูด้วย เออ นี่นะครับ หน้าสถานีเวียนนา Central Station หรือเวียนนา Hauptbahnhof ตอนนี้เราก็ได้ นี่แล้ว single ticket สำหรับสองคนใบเดียว แปลกดี นี่นะครับก็ metro ที่เวียนนาก็จะคล้ายๆกับที่ลอนดอนอยู่ อันนี้เป็น U หนึ่ง U-Bahn หนึ่งก็แบบว่าเก่าสุดเลย แล้วก็เปลี่ยนเป็น U สามนะครับ ก็จะมีคนแบบเดินแทรก แล้วก็นี่เป็นรถไฟนะครับ นี่นะครับก็เป็นโรงแรมของคืนนี้ Ibis Budget อะไรก็ไม่รู้ Hotel <laughs> ไม่ใช่หรอก แล้วก่อนเข้าโรงแรมนะครับเจก็มาแวะซูเปอร์เราก็เลยเออเตรียมตัวซื้อสำหรับพรุ่งนี้เลยละกัน นี่นะผมก็ซื้อโยเกิร์ตอันนี้มา ห้า ยูโร นะครับน้องเจนก็กำลังเลือกกินโยเกิร์ตรักสุขภาพ แต่ว่าไปแล้วของที่นี่ราคาไม่ได้แพงที่พอเทียบกับเนเธอร์แลนด์แล้วก็ไม่ได้แพงขนาดนั้นนะ เออ นี่นะครับผมก็ได้นมกับกล้วยมา แล้วก็โยเกิร์ตแซนด์วิชอะไรพวกนี้ ส่วนเจนก็ซื้อครัวซองกับโยเกิร์ต
แล้วขนม
แล้วก็ขนม ร้านนี้ก็เป็นโรงแรมเราแล้ว เดี๋ยวมาเช็คอิน สวัสดีตอนเช้านะครับ วันนี้วันที่เท่าไหร่แล้วนะ
ไม่รู้อะ เช็คแป๊บเช็คแป๊บ
เออ วันนี้วันที่น่าจะวันที่เก้าแปดเก้าเก้าแล้วมั้งเออ
วันที่วันที่สิบหก
หมายถึง
December
หมายถึงวันที่เท่าไหร่ของทริปแล้ว
เออไม่รู้ค่ะ
ไม่เป็นไร แต่ก็นี่นะครับ อยู่ที่เวียน Hauptbahnhof ก็จะเห็นได้ว่ามี รถไฟ โอเค ตอนนี้รถไฟมาแล้ว เดี๋ยวเราต้องขึ้นรถไฟก่อน ตอนนี้ก็ขึ้นมาอยู่รถไฟแล้วนะครับ ตอนนี้ก็วุ่นวายมากไม่รู้ทำไมเหมือนกัน เจนที่เป็น motion sickness ก็ เรานั่งผิดทางนิดนึง ตอนแรกนึกว่ามันจะไปทางนั้น แต่ว่าสรุปไปทางนี้ อืมนะครับ รถไฟก็ประมาณนี้ โอ บี บี เป็นรถไฟก็น่าจะความเร็วสูงแล้วมั้งเรียกชื่อ Railjet Railjet แล้วก็ตอนนี้ก็ให้เจนนอนไปละ เดี๋ยวเราดูวิวแล้วไปกันเลยดีกว่านะ
Monday, another week I can't believe. I'm counting down the minutes till it's
โอเค ตอนนี้เราเปลี่ยนเรามาเปลี่ยนรถไฟที่อัตนังคูเชมนะครับ ก็เดี๋ยวจะขึ้นรถไฟอีกอันหนึ่งที่ตอนนี้มันจะสวยแล้วเป็น S-Bahn นี่ก็คือรถไฟ City Jet นะครับ จะจอดแวะหลายที่เหมือนกัน จะเป็นเหมือนคล้ายๆ S-Bahn อะไรอย่างงี้ แต่เราต้องพยายามหาที่นั่งที่เป็นริมหน้าต่าง เพราะว่ามันจะสวย
Tuesday. Another day back on my feet. I'm fighting every minute till the weekend, so I can live it up and do it all again and again. And Friday we go dive, Saturday we ride, Sunday party, and let's call it a perfect weekend. Friday we go dive, Saturday we ride, Sunday party, and let's call it a perfect weekend. Wednesday, and I can't wait to get away. I'm counting down the minutes till it's Thursday. I'm holding on for one more day. I'm fighting every minute till the weekend, so I can live it up and do it all again and again.
Friday we go dive, Saturday we ride, Sunday party, and let's call it a perfect weekend. Friday we go dive, Saturday we ride, Sunday party, and let's call it a perfect weekend. Friday we go dive, Saturday we ride, Sunday party, and let's call it a perfect weekend. Friday we go dive, Saturday we ride, Sunday party, and let's call it a perfect weekend.
โอเค ตอนนี้ก็มาถึงที่ Hallstatt แล้วนะครับ ตื่นเต้นไหม
สวยมาก
เออ แค่แค่รถไฟก็แบบสวยมากแล้ว แล้วเดี๋ยวตอนนี้เราต้องไปขึ้นเรือข้ามฟากนะครับ เพราะว่าสถานีรถไฟที่เนี่ยมันอยู่แบบว่าฝั่งนี้ไงเออ
ตรงข้าม
ตรงข้าม ตรงข้ามของทะเลสาบ แล้วก็รถไฟเมื่อกี้ก็ delay เล็กน้อย แต่ด้วยความที่ว่ามันเป็นแบบรางเดี่ยวอะไรเงี้ย ต้องรอรถไฟสวนก็โอเค ไม่เป็นไรไม่แย่มาก อันนี้นะครับก็คือสถานีขึ้นเรือไปฝั่งนั้นนะครับ เรือเป็นอย่างนั้น ก็ด้วยความที่คนเอเชียเยอะนะครับ ก็จะแบบว่าชอบมาแซงแซงกันหน่อย ความเห็นแก่ตัวก็จะเยอะเล็กน้อย นี่นะครับ เราก็ขึ้นมาจากฮาวจากเรือแล้วถึงที่หมู่บ้านฮาวสแตทเต็มตัวแล้วนะครับ ฝั่งนั้นก็ วิวดีอยู่เหมือนกัน เป็นภูเขา มี glacier ไม่ไม่ใช่ glacier แล้วก็มีเออฝั่งนั้นเป็นภูเขาภูเขาแล้วก็ภูเขา ตรงนี้ข้างหน้านี่ก็จะมี เอ่อคลองเหรอ เป็นคลองมั้ง แล้วก็มีปราสาทมีอะไรอย่างงี้ ก็ผมว่าตัวหมู่บ้านจริงๆแล้วอาจจะไม่ได้สวยแต่ว่าตัวธรรมชาติอะสวยมาก จริงๆตรงนี้เป็นเมืองมรดกโลกอยู่เหมือนกันนะ หมู่บ้านมรดกโลก โอเค เดี๋ยวเราลองเริ่มเดินก่อนเลยดีกว่า ก็อย่างแรกนะครับ เดี๋ยวเดินไปมุมมหาชนนะครับ ที่แบบว่าถ่ายแล้วเห็นหอนาฬิกาที่แบบว่าที่คนแบบชอบไปถ่ายกันอะไรอย่างเงี้ย เออ ก็เดินมาไม่ไกลเท่าไหร่ แต่ว่าด้วยความว่าที่เนี่ยมันแบบว่า เป็นเขาไงอาจต้องใช้เวลาเดินเล็กน้อยนะครับ อืม นี่นะครับ ตามที่เขาบอกที่เขาว่ากันว่าแบบคนที่เนี่ยไม่ค่อยชอบให้ tourist มาเขาก็เขียนเนี่ย Achtung wir wohnen hier หมายถึงแบบว่าเขาก็อยู่ช่วงที่นี่อะไรอย่างงี้ใช่ปะล่ะจะส่งเสียงดังอะไรอย่างเงี้ย เออ เพราะว่า เพราะ tourist แบบว่าทำเสียงดังอะไรอย่างเงี้ย ธรรมชาติจริงๆตรงเนี้ยคือถ้าไม่มีคนอ่ะ มันจะเงียบมากเลยนะ เรือแล้วก็เรือด้วย แล้วก็นี่นะครับแล้วตรงนี้ก็คือปุ่มมหาชนนั่นเองของคนที่คนส่วนใหญ่เขาจะมาถ่ายรูปตรงนี้กัน ก็จะเห็นไอ้นาฬิกานั้นเป็นหลักใช่ไหมล่ะเออ ก็จะเห็นได้ว่าคนมันเยอะมากตรงนั้นเป็นคนคนไทยเหมือนกัน ฝั่งนี้ก็เป็นคนอะไรไม่รู้เลยเหมือนกัน แต่ว่า ช่างภาพเยอะอยู่เหมือนกัน เออ โอเคครับ ตอนนี้ก็ถ่ายรูปตรงมหาชนเสร็จแล้วนะครับ ก็เจอคนไทยชนคนไทยเยอะมากเยอะแยะมากมาย ไม่รู้จะทำยังไงเลย เออเตย
เขามากับทัวร์ค่ะทุกคน
ชะ อ่าเป็นทัวร์อะไรนะ
ก็คือเป็นเหมือนทัวร์ที่เขามาเที่ยวต่างประเทศไงเป็นแบบเหมือน
อ่า
มากับทัวร์ปกติอะ
แล้วหัวหน้าทัวร์เป็นคนไทยด้วย
หัวหน้าทัวร์จะเป็นคนไทย แต่ว่าไกด์อะจะเป็นชาวต่างชาติ
อ่า สุดยอดมาก
คือถ้าคุณเคยเที่ยวกับทัวร์คุณจะรู้
โอเค โอเค ไม่เคยเที่ยวกับทัวร์
จบ
ไปเดี๋ยวตอนนี้ไปหาอะไรกินก่อน นี่นะครับ เดินกลับมานิดนึงก็เจอโบสถ์ในฮาวสตาร์เป็นโบสถ์เล็กๆ อันหนึ่ง นี่นะครับ ข้างๆโบสถ์ก็มี เอ่อ เรียกว่าอะไรอ่ะ สักอย่างนึงมาดูน้ำได้ จะเห็นได้ว่าน้ำใสมาก ใสมาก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  อืม ไม่เคยเบื่อเลยมุมนี้ แล้วก็นี่นะครับ ก็เป็นถนนอีกฝั่งหนึ่ง จะเห็นได้ว่ามีแต่คนสูบบุหรี่ทั้งนั้นเลย เพราะว่าที่นี่เขาสงสัยเป็นโรคเครียดกัน ต้องสูบบุหรี่ <laughs> ไม่สูบไม่ได้ ฮ่า จริงๆถ้าหมู่บ้านมันก็มีแค่นี้เองแหละเนาะ
Friday we go dive, Saturday we ride, Sunday party, and let's call it a perfect weekend. Friday we go dive, Saturday we ride, Sunday party.
นี่นะครับ เราก็ตอนนี้ก็ต้องเริ่มหิวแล้ว ต้องหาอะไรกิน แล้วนี่ก็เป็นร้านอาหารที่แบบราคา overprice มาก คือเรียกว่าเป็นเรียกว่าอะไร บี ที เอส แต่ว่าราคาแพง เออ แล้วก็นี่นะครับ ฮอทดอก หก ยูโร เจนก็กินฮอทดอกเหมือนกัน
ปะ
กิน
Chicken frank กับขนมปังกรอบ
หรอ โอเค
ๆใช่เลย
แล้วนี่ก็เป็นคิวขึ้นเรือนะครับ ตะกี้ก็กินข้าวเสร็จแล้วก็เออเดินมาขึ้นรอขึ้นเรือเลย อ่ะ เป็นไง ฮอลสตาร์เป็นไง
สวยมาก The must แต่ว่ามีแต่คนเอเชียนะ คนไทยเยอะมาก
เออ
ก็คือถ้าจะมาก็ไม่ต้องคาดหวังว่าแบบ โห จะมีแต่แบบหนุ่มตาตาฟ้าผมผมทองอะไรเงี้ย ไม่มี มีแต่คนไทยหัวดำเต็ม
<laughs> เฉยเลย ซึ่งก็สำหรับผมก็ดีเหมือนกัน เป็นเมืองที่แบบค่อนข้างสวยมากเลย น่ามา
Sunday party, and let's call it a perfect weekend. The perfect weekend.
The perfect weekend. Let's call it a perfect weekend.
กลับมาที่ Hauptbahnhof แล้วนะครับ ตอนนี้ก็เออเหนื่อยเหมือนกันบนรถไฟเพราะว่ามันง่วงอ่ะง่วงแล้วน้ำก็ไม่ได้กินด้วย เพราะว่าแบบว่าไม่ได้เข้าห้องน้ำที่ Hallstatt เออใช่ไม่ได้เข้าห้องน้ำที่ Hallstatt เลย แล้วก็กินน้ำที่มีที่เอามาจากที่ที่เตรียมมาสามขวดอย่างเดียวเลย แล้วก็ขึ้นห้องน้ำบนรถไฟอย่างเดียวใช่ไหมล่ะก็โอ้สุดยอดเหมือนกันตอนแรกนึกว่าจะทำไม่ได้นะครับ แต่ว่าสิ่งที่สังเกตได้อย่างหนึ่งที่ Hallstatt เนี่ยคือมันแล้วแต่เงินสดเว้ยเพราะว่ามันขายของราคา overprice มากแบบ เออฮอทดอกก็แพง น้ำก็แพง น้ำไม่ได้แพงขนาดนั้น แต่ว่าไอ้ของฝากอะแพงจริงๆเว้ย เออ แล้วมันจะมีจุดจอดรถบัส ซึ่งก็เป็นสำหรับแบบไม่เป็นทัวร์อย่างงี้แน่เลยเอออย่างที่เจนเคยพูด เออ ใช่ นั่นแหละ anyway ตอนนี้คือเพิ่งตื่นแบบตื่นเลย แล้วเดี๋ยวเราจะไปที่ Christmas Market ที่เวียนนากันนะครับ ก็ไป นี่นะครับ ตอนนี้ก็มาถึงที่เซนต์สตีเฟนแคทอลิกแล้ว ข้างหน้าร้านเนี้ย มี Christmas market อันใหญ่อันหนึ่ง อันนี้ไม่ใหญ่เท่า Rathaus ก็คือเอ่อ municipality นะครับแต่อันเนี้ยเป็นอันที่แบบใหญ่รองลงมาแล้วกันนะ เจน search มา ก็ Christmas Market เวียนนาเนี่ย ขึ้นชื่อแบบว่าค่อนข้างแบบติด top top เอาจริงๆ top หนึ่งเลยก็ได้แล้วในโดยส่วนใหญ่อะไรเงี้ยแต่ว่ามันไม่ใช่ที่นี่นะครับ โอเค เดี๋ยวเราลองเดินเข้าไปดูดีกว่าว่ามีอะไรบ้าง ก็จะมีคนเล่นไอ้ที่มันยิงๆขึ้นไป แล้วก็มีแท็กซี่จักรยานนะครับ ก็มีของตกแต่งแปลกๆมากมายนะครับ มันก็มีของตกแต่ง นั่นก็เป็นของตกแต่งอีกโอ้ ไม่มีอันอื่นเลยนะ แล้วก็ของตกแต่ง ของตกแต่ง ของตกแต่ง เอ ที เอ็ม Photo Box โอ้โห ไม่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 สมเป็น top หนึ่งเลยที่เนี่ย แต่ว่าก็ไม่แน่ใจว่าอาจจะต้องไปดูที่ Rathaus Plus Platz นะครับ ซึ่งก็ไม่รู้ว่าเป็นยังไง แล้วก็นี่นะครับก็ตรงนี้ก็มีเอ่อรถม้า รถม้า แล้วก็นี่คือที่เติมน้ำม้าสงสัยม้า overheat แต่ว่าที่แปลกสุดนะครับ คือรถม้าเนี่ยมันมีแบบมอเตอร์ด้วย เออ <laughs> ก็คือไม่ใช่สองแรงม้าแล้วประมาณแบบอะไรอะหกแรงม้าเหรอ เออ คงเป็นงั้นแหละ แต่ว่ารถม้าก็กินตดแรงเหมือนกันนะ <laughs> ก็ Christmas market ก็ตรงนี้มีแค่นี้นะครับสำหรับผมรู้สึกว่ามันแบบว่าไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่ แล้วพี่เจนว่าไง
น้อย
น้อยมากพาร์คดีกว่าเยอะนะ ใช่ แล้วเราก็ตัดสินใจที่ไปกิน Five Guys นะครับ Five Guys อีกแล้ว Fast Food Chain อีกแล้ว ซึ่งก็อืม
พวกเราชอบ junk food ค่ะทุกคน
ใช่ ใช่เลยอีก
ชอบอาหารฝรั่ง ฝรั่งที่แบบว่าที่หาได้ที่ไทย
อเมริกา
แบบโบกงเบอร์เกอร์พิซซ่งพิซซ่าแค่นี้พอ
โอเคเลย
ยากกว่านั้นกินไม่เป็นแล้วค่ะ
ก็นั่นแหละครับ สรุปว่า Five Guys คนเยอะนะครับ เราก็เลยหันมาที่ร้านอาหารญี่ปุ่นแทน เพราะว่าพี่เจนของเราอยากกินซูชิ แล้วก็นี่นะครับก็คืออาหารของเรา เจนทำดิ อิกามาชิมะ หมายถึงแบบว่าขอบคุณอาหารอะ
いただきますเขาไม่ได้วาดแบบนี้ด้วยนะ
โอเคก็กินข้าวเสร็จแล้วนะครับ เมื่อกี้ก็อาหารญี่ปุ่นก็โอเคเหมือนกันไม่ได้ดีขนาดนั้น แต่ว่าไม่ได้แย่ขนาดนั้น เออ ก็เดี๋ยวตอนนี้กลับโรงแรมแล้วก็เจอกันพรุ่งนี้แล้วกันเนาะพรุ่งนี้จะเที่ยวเวียนนาแหละอืม
Yeah.